สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะเลขในตารางนะคะ เจาะสี่ตัวสามตัวและสองตัวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะ อ่ารอบที่แล้วออกแปด แปดหกสองเก้าศูนย์แปดนะคะ ชุดหกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า สองตัวบนก็จะได้ศูนย์แปดนะคะ สองตัวล่างนะคะก็จะได้สองเก้านะคะ อ่าทางสปปลาวนะคะ ก็จะได้แปดหกนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูกันนะคะว่าแนวทางนะคะเข้าชุดไหนบ้างเนาะ สามตัวยังคงหลุดเนาะ เพราะว่าเออสี่ตัวยังคงหลุดสี่ตัวจะออกสองเก้าศูนย์แปดนะคะ สามตัวก็จะออกเก้าศูนย์แปดนะคะ พี่น้องจ๋าแปดกับศูนย์นะคะเก้าไม่มีเนาะพี่น้อง อันนี้ศูนย์สี่แปดนะคะ ในตารางเราแตกนะคะเก้านะคะ ศูนย์แปดนะคะพี่น้องจ๋า อ่าศูนย์แปดบนก็เข้า นะคะ ตัวเจาะสองตัวมาดูกันเนาะสามตัวยังคงหลุดเนาะ สองตัวก็จะได้ศูนย์แปดนะคะ ถ้าตามในตารางก็จะได้ก็จะแตกสามตัวบนนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วแต่ตาใครจับได้นะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ ก็จะได้ชุดนี้นะคะ ถ้าจับได้ในตารางเนาะ อ่าสองตัวนะคะศูนย์แปดนะคะ แอดมีแปดศูนย์นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับชุดสองตัวเด่นเนาะก็ยังคงเข้าดีต่อเนื่องนะคะ ก็ยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่หยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ แล้วได้ก็ยินดีด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่ ยี่สิบ วันศุกร์ยี่สิบสี่นะคะ ไปลุ้นๆกันต่อนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูกันนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ยี่สิบสี่นะคะ เดือนสิบสองนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เขียนแต่ชื่อพอเนาะแอดเพียรนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเขียนตัวใหญ่ๆจะได้มองชัดๆนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะสี่ตัวนะคะ สามตัว และสองตัวนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สูตรนี้ก็คัดสรรมาให้อย่างดีนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะคะพี่น้องจ๋าเลขตารางนะคะอย่าลืมเนาะรอบที่แล้วก็แตก สามตัวนะคะ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด หกนะคะสามารถจับ อ่าสี่ตัวได้สามตัวได้และสองตัวได้นะคะ มาดูชุด สี่ตัวนะคะ สี่ตัวแอดวางตรงนี้นะคะ สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะคะ แปด หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ ชุดสามตัวนะคะ แปด เจ็ด หกนะคะ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แปด หก หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งนะคะ แล้วก็เอาในตารางเนาะสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งนะคะตัวแถมเนาะธรรมดาแอดให้แค่ห้าคู่เนาะ เห็นเลขมันสวยก็เลยวางให้นะคะ อ่ามาดูชุดสองตัวนะคะพี่น้องจ๋า ชุดสองตัวเด่นนะคะ แอดก็จะลงให้แปดชุดนะคะ สี่หนึ่งนะคะ มองชัดไหมเนาะ ก็ชัดอยู่เนาะ เพราะว่าตัวใหญ่แล้วเนาะ ศูนย์หนึ่ง แปดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์นะคะ เดี๋ยวเขียนข้างบนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวมองวันที่ไม่ชัดเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก หนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดแปดนะคะพี่น้องจ๋า เจ็ดแปดนะคะ แปดชุดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ได้ตัวชอบแล้วไปกลับนะคะ มีพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าให้เขียนตัวใหญ่ๆเนาะ จะได้มองชัดๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมองไม่เห็นวันที่นะคะ สำหรับเวลาแคปไว้เนาะ สำหรับพี่น้องที่แคปไว้เนาะ อ่า เลขเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า แอดชอบศูนย์ ชอบเจ็ด ชอบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็สายวิ่งสายรูดนะคะ หยิบจับไปเป็นแนวทางได้เนาะ มาดูชุดที่ชอบนะคะ แอดชอบชุดนี้นะคะ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ ชุดนี้ก็กันไปสำหรับใครไม่ชอบชุดนี้ก็ชอบชุดนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเนาะ มาดูตัวสามตัวนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ แปดหกหนึ่งนะคะ หกเจ็ดหนึ่งนี่ทะเบียนรถแอดเลยเนาะกับสี่เจ็ดหนึ่งเนาะ อ่าสำหรับชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัว แอดชอบ อ่ามาดูตัวที่ชอบเนาะ แปดสี่นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกเนาะ ชอบสี่คู่พอเนาะชอบเยอะก็เยอะไปเนาะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ